สถานที่ที่เราเดินทางมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ก่อสร้างกลางทะเลอ่าวไทยที่อยู่ห่างจากชายฝั่งจังหวัดสงขลาถึง 250 กิโลเมตรค่ะ ไม่ใช่ที่ที่ใครจะเดินทางมาได้ง่าย ๆนะคะ ที่นี่เป็นที่เฉพาะไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวตากอากาศ แต่ว่าเป็นเมืองเล็ก ๆ เมืองหนึ่งที่อยู่กลางทะเล มีผู้คนใช้ชีวิตกินอยู่นอนหลับและทำงานตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับแล้วในชีวิตประจำวันเรานะครับก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็พลังงานที่นำมาจากก๊าซธรรมชาติ วันนี้นะครับเราก็เดินทางมาที่แท่นผลิตก๊าซธรรมชาติแหล่งใหม่กลางอ่าวไทยนี่นะครับซึ่งที่นี่ถือเป็นแท่นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับและที่สำคัญที่นี่ก็ดำเนินการก่อสร้างนะครับแล้วควบคุมการผลิตดำเนินงานทุกอย่างโดยคนไทยครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บนสิ่งก่อสร้างเล็กๆนะครับที่อยู่กลางทะเลเวิ้งว้างครับทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าหลังนี่ก็เจอแต่ท้องฟ้ากับท้องทะเลนะครับที่ผมมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเราจะมาหาความรู้เรื่องราวของก๊าซธรรมชาตินะครับจะมารู้ว่าก๊าซธรรมชาตินั้นชอบอยู่ที่ไหนนะครับและเขามีวิธีการอย่างไรที่จะสำรวจหาก๊าซธรรมชาติเดี๋ยวไปหาความรู้เพิ่มเติมพร้อมๆกันที่นี่ครับ
ก็จะถูกปั๊มมา
พี่บอยครับตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าแท่นขุดเจาะ
ครับ
ชื่อคียิบรอตา
ครับ
ซึ่งเราเอามาใช้ขุดเจาะสำรวจพื้นที่แหล่งปิโตรเลียมของโครงการอาทิตย์
คีจิบรอนตาที่ผมกับพี่บอยยืนอยู่นี้นะครับเป็นแท่นขุดเจาะซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยดึงขาของแท่นขึ้นมาครับแท่นก็จะลอยน้ำจากนั้นก็ใช้เรือลากไปยังตำแหน่งใหม่ที่ต้องการขุดเจาะนะครับเมื่อได้ที่แล้วก็ปล่อยขาลงไปยึดกับพื้นใต้ทะเลอีกครั้งหนึ่งครับ ในการที่จะรู้ว่าบริเวณใดจะมีก๊าซนะครับก็จะต้องมีการสำรวจขั้นต้นกันก่อนโดยทางทะเลนั้นจะใช้เรือสำรวจที่เรียกว่าเรือวัดคลื่นไหวสะเทือนเรือนี้ก็จะส่งคลื่นเสียงลงไปกระทบกับชั้นหินต่างๆแล้วสะท้อนกลับขึ้นมาที่ตัวรับคลื่นครับแล้วก็แปลค่าออกมาเป็นแผนที่โครงสร้างชั้นหินเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ถึงศักยภาพในการเป็นแหล่งปิโตรเลียมนะครับซึ่งก็เป็นได้ทั้งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติแต่ว่าในอ่าวไทยของเรานั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะพบในรูปแบบของก๊าซธรรมชาติ
ครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณตี 2กว่าๆนะครับเป็นเวลาที่พี่ๆเขาเริ่มต้นทำงานนะครับในการขุดเจาะลงไปยังตำแหน่งที่เขาสำรวจไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่ามีวัตถุดิบมีทรัพยากรที่เขาต้องการนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่เขาจะใช้ขุดเจาะลงไปใต้ท้องทะเลนี้จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับและขั้นตอนการขุดการเจาะนั้นจะยากเย็นซับซ้อนสักแค่ไหนครับ เวลาเจาะนี่พี่ใช้อะไรเจาะครับ
ตัวนี้เป็นหัวเจาะขนาด8เศษ1.2 นิ้ว เป็น วัสดุที่มีความแข็งเป็นพิเศษ ซึ่งความแข็ง เขาเรียกความแข็งเท่ากับเพชร คือทำจากทังสเตนคาร์ไบด์
การเจาะหลุมสำรวจจะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ ช่วงแรกนั้นจะเจาะเพื่อเปิดหน้าดินก่อนครับ ส่วนช่วงกลางนั้นจะใช้ท่อที่เล็กลงมาเจาะลงไปในชั้นตะกอนทะเลครับ และในช่วงสุดท้ายนั้นนะครับ ก็จะใช้ท่อที่เล็กลงมาอีกครับ เจาะซอกซอนไปในชั้นหินต่างๆ ทะลุไปจนถึงแหล่งกักเก็บ ซึ่งหลุมนี้นะครับจะมีความยาวทั้งสิ้น 3,740 เมตรครับ
ความยากของการเจาะนี่อยู่ตรงไหนครับพี่
ความยากของเราก็คือ 1 ข้างล่างเราไม่รู้ว่ามีอะไร เราต้อง control ทิศทางของหัวเจาะไปด้วยในขณะที่เจาะ
ในระหว่างที่เจาะนั้นนะครับ อุปกรณ์ตรวจจับสภาพภายในหลุมก็จะส่งผลมาแสดงที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เห็นอยู่นี่นะครับ จะบอกทั้งค่าความลึก อุณหภูมิ และปริมาณก๊าซที่พบครับ ซึ่งพี่เขาก็จะนำค่าที่ได้นี้นะครับ มาวิเคราะห์ร่วมกับลักษณะโครงสร้างของเศษหินเศษดินที่เก็บขึ้นมาครับ
ภาพที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็คือแท่นผลิตก๊าซธรรมชาติที่เดินทางไกลมา แล้วตอนนี้ก็ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำงานก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ บรรยากาศของแท่นอาทิตย์ในวันนี้ต่างจากวันที่เรามามากเลยนะคะ เพราะว่าคึกคักมีชีวิตชีวาไปด้วยผู้คนที่เข้ามาทำงานนะคะ และที่สำคัญข้างหลังนี้ก็สว่างไสวไปด้วยพลังงานที่ขุดมาจากใต้พื้นพิภพค่ะ
ใช่ครับเราจะมาติดตามดูนะครับว่าผู้คนที่อยู่บนแท่นแห่งนี้เขาจะทำงานหรือว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ แล้วก็ดูว่าแท่นแห่งนี้นะครับจะดำเนินการผลิตก๊าซธรรมชาติได้ตามเป้าหมายที่วางไว้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
พื้นที่ในบริเวณโครงการอาทิตย์นั้นนะครับจะแบ่งได้ 3 ส่วน ส่วนแรกคือส่วนพักอาศัย เป็นที่พักห้องอาหารก็ห้องทำงานครับ น้ำที่ใช้กินใช้อาบใช้ซักล้างนะครับก็จะนำมาจากน้ำทะเลที่ผ่านเครื่องทำน้ำจืดครับส่วนที่ 2 คือหลุมผลิตที่จะกระจายอยู่รอบๆโครงการทั้งหมด 9 หลุมทำหน้าที่นำก๊าซธรรมชาติจากใต้ท้องทะเลนะครับส่งเข้าสู่ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือส่วนของแท่นผลิตกลาง ซึ่งแท่นนี้สามารถผลิตก๊าซได้มากถึง 363 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน มีอายุการใช้งาน 30 ปีครับ โดยส่วนแรกที่เราจะไปดูกันนะครับก็คือส่วนของแท่นผลิตที่เราได้เคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้วที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับวันนี้จะเข้าไปดูการทำงานของแท่นผลิตนี้นะครับว่าเมื่อเริ่มเปิดเครื่องทำงานแล้วจะเป็นอย่างไรและจะมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างครับ
ตอนนี้ก็เดินลงมาด้านล่างของแท่นผลิตแล้วนะคะ จะเห็นว่าลงไปได้อีกใกล้น้ำทะเลเลยเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันใกล้ๆเลยนะคะค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงครับ เดี๋ยวต้องใส่เสื้อ ชูชีพก่อนครับ
ที่เห็นเป็นท่อเหล็กต่างๆมากมายที่ฝังอยู่ใต้น้ำเนี่ยท่อไหนเป็นเสาท่อไหนเป็นท่อ
ถ้าเป็นเสาจะเป็นสีเหลือง ครับส่วนที่เป็นโครงสร้างจะทาสีเหลือง
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นท่อที่เป็น ใช้ในกระบวนการผลิตจะเป็นสีขาว นะครับแล้วก็มีการคาด สีบอกว่าของไหลที่ไหลอยู่ในท่อนั้นนะเป็นอะไร
นี่ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่คือตัวอะไรครับเอาไว้ทำไม
ครับตัวนี้เป็นตัวจับแก๊สครับถ้ามีแก๊สรั่วไหลครับตัวนี้จะส่งสัญญาณไปฟ้องที่ห้องควบคุมลำแสงที่ตั้งไว้เนี่ยเราตั้งไว้ที่ความถี่ ที่จับว่าตัวนี้เป็นก๊าซ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ไม่ร้อง
แล้วนอกจากตัวจับแก๊สนี่มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอะไรอีกครับ
ครับ
อะไร
มีตัวจับไฟแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ที่จับแรงดันนะครับจับอุณหภูมิ จับการไหล นะครับพวกนี้ไม่ได้อุปกรณ์ความปลอดภัยโดยตรงแต่เป็นตัวบอกว่ากระบวนการผลิตปกติอยู่หรือเปล่า
โห แสดงว่ารู้แล้วล่ะไม่ต้องมีคนมาจับผิดเลยที่นี่มีเครื่องจับผิดอยู่เต็มไปหมดเลย
ครับผม
การทำงานอยู่กับก๊าซจำนวนมหาศาลที่พร้อมจะติดไฟตลอดเวลานั้นนะครับเรื่องความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะความผิดพลาดเพียงจุดเล็กๆอาจสร้างความเสียหายใหญ่หลวงแก่สิ่งก่อสร้างที่ลงทุนไปกว่า 70,000 ล้านบาทและชีวิตของผู้คนมากมายบนแท่นที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ
พี่โก้คะวันนี้ทุกอย่างก็เริ่มทำงานแล้ว ตอนนี้ มีคนที่จะมาทำงานและใช้ชีวิตที่เนี่ยกี่คนคะ
โดยปกติเราจะมีอยู่ประมาณ 120 ถึง 130 คนครับ
ค่ะแล้วคือวิธีการทำงานจะเป็นยังไงตื่นกี่โมงแล้วจะเริ่มงานกี่โมงเหมือนทำงานออฟฟิศหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือนฮะคือเราจะเริ่มงานตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วก็เลิกทุ่มหนึ่งทุกวัน
ค่ะ เวลาหยุดหยุดยังไงอะคะเสาร์อาทิตย์หรือว่ายังไงคะ
เนื่องจากเราทำงานเป็นกะนะครับจะมีอยู่
ค่ะ
2 ประเภทคือทำ14 วันแล้วก็หยุด 14 วันหรือทำ28 วันหยุด 28 วัน
แล้วแต่จะเลือก
ก็ ครับ
แล้วอย่างคนธรรมดาเวลาเขาแบบทำงานตอนเย็นเสร็จงานเนี่ยเขาก็แบบไปเที่ยวกับเพื่อนได้ไปดูหนังดูอะไรเงี้ยครับคนที่อยู่ที่นี่เขาแบบโอ้โหไม่เครียดตายพี่
เนื่องจากเราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เนี่ยนะฮะชีวิตหลังการทำงานเราก็เลยจะต้องมีกิจกรรม
ครับ
สันทนาการมีกีฬามีห้องออกกำลังกายให้พนักงาน
ครับ